สัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังโยทะจันทะสโรธรรมกาญสกุสโลวโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรณตังนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะสทาสถีภะวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอารหัง สัมมาอารหังโยธะจันทะสโรธรรมกายสะกุสโลวโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรณตังนะมามิหังนมะการานุภาเวนะสทาโสถีภะวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหัง โยทะจันทสโรธรรมกายสกุสโลวโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรนตังนมามิหังนะมะการานุพาเวนะสทาสวถีภะวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังโยธะจันทสโร ธรรมกายสะกุสโลวโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรณตังนะมามิหังณนะมะการานุภาเวนะสทาโสถสีภะวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังโยทะจันทะสโรธรรมกายสะกุสโล วโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรณตังนะมามิหังณนะมะการาุภาเวนะสทธาโสถีภะวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง,มมหงโยทะจันทะสโรธรรมกายศสะกุสโลวโรคุณาทิโก มหาเถโรสิเรณตังนมามิหังณมะการานุภาเวนะสธาโสถีพระวันตุเมสัมมาอารหังสัมมาอารหังสัมมาอารหังโยทะจันทะสโรธรรมกายสกุสโลวโรคุณาทิโกมหาเถโรสิเรณตัง นมามิหังนมะการานุภาเวนะสทาสวดถิะวันตุเม